สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ Suzuki The Kop End นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาคุยถึงการกลับมาลงสนามของลิเวอร์พูลโอ้โหหลังจากที่
ครับ
หยุดพักไปเนี่ยสองสัปดาห์ใช่ไหมเจมส์
อืม ครับ
หลายคนนี่แบบทุรนทุรายนะไม่มีบอลให้ลุ้นไง
โอ้โฮ คือดูทีมชาติดูไม่ค่อยสนุกนะเพราะว่ามันยังเป็นรอบคัดเลือกอะไรยังไม่ค่อยเข้มข้นอ่ะอืม
ไม่ค่อยสนุก ใช่ และอยากจะเห็นความต่อเนื่องของลิเวอร์พูลไง
ใช่ครับใช่
ว่าจะยังยังร้อนแรงเหมือนกับ สี่เกมแรกหรือไม่
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงเกมที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์
สนับสนุนโดย Suzuki You Drink Don't Dive ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์ Alpha v o l a n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ
ก็เกมคู่นี้เจม
ครับ
เล่นเป็นคู่เปิดหัวของพรีเมียร์ลีกเลย
เตะเร็วมาก
เออ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเจอโปรแกรมแบบเนี้ย
ครับ
จะมีเสียงบ่นจากเยอร์เกนคล็อปนะ
ใช่
คือคล็อปก็ก็อาจจะตั้งคำถามว่าทำไมคุณ
อืม
คุณเลือกลิเวอร์พูลมาเตะ
อืมอืม
เป็นคู่แรกเลยนะครับ เพราะว่ามันมีนักเตะหลายๆคนนะที่ยังยังต้องลุ้นว่าจะกลับมาจากการรับใช้ชาติในสภาพไหน
อืม อืมอืม
โดยเฉพาะลิเวอร์พูลเนี่ยมีนักเตะที่ไปเล่นแถบลาตินอเมริกาน่ะสี่คนนะเจม
ใช่ครับ ใช่ ครับ
ใช่ไหมอาริซงเบเกอร์ของบราซิล
หลุยส์ ดิอาซ นะครับ
หลุยส์ดิอาซของโคลอมเบีย
อ่า
ดาร์วินนูนเยสของอุรุกวัยแล้วก็อลิซิสแมคคาลิสเตอร์ของอาร์เจนตินา
ดาร์วินนูนเยสอ่า ครับ
ซึ่งการบินจากอังกฤษเนี่ยไปที่ลาตินอเมริกาเนี่ย
ครับ
แล้วก็บินกลับมาเนี่ย
อืม
ไอ้ขาไปไม่เท่าไหร่หรอก เพราะมันมันไปเป็นอาทิตย์แล้วได้ขากลับเนี่ย
อืม ครับ
มันต้องใช้เวลาพอสมควร แล้วโซนลาตินอเมริกาเนี่ยจะเป็นโซนที่เตะกันเสร็จช้าที่สุดถูกไหมเจมส์ตามตามตาม
อืม ใช่
time zone เนี่ย
ใช่ครับ ช้าสุดแล้วก็ เอ่อ ระยะทางบินเนี่ย
อืม
ใช้เวลาจากเม อเมริกาใต้มาที่อังกฤษเนี่ยประมาณ
อืม
สิบ ชั่วโมง
สิบชั่วโมง
ถึง สิบสอง ชั่วโมงนะครับแล้วแต่ไฟลต์
ใช่ ใช่ ใช่ไหม
ค่อนข้างหนัก
กว่าจะเตะเสร็จกว่าที่จะเก็บข้าวของอะไรเงี้ย
อืม
คือก่อนหน้านี้มันจะมีการเรียกว่าเหมาเป็น charter flight แชร์กันมาแต่ครั้งนี้ไม่แน่ใจว่าแต่ละสโมสรจะใช้วิธีนี้หรือเปล่า
ครับ อา ครับ เออ ลิเวอร์พูลเคยทำ ทำแบบนั้นนะกับหลาย
เคยทำแล้วก็ไปแชร์อ่าแล้วแชร์กับหลายสโมสรเนี่ยคือเพื่อเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเตะได้บิน
ๆสโมสร อืม อืม
ตรงกลับมาเลย แต่เป็นว่าสี่คนนี้มีปัญหาแน่ๆในเรื่องของการเดินทางไกล
ครับ
มันจะมีอาการ jet lag
เจ็ดเจ็ด หลักอาครับอืม
ใช่ไหมอ่า แล้วคาดว่าจะกลับมาถึงอังกฤษมาถึงลิเวอร์พูลรายงานตัวน่ะอาจจะเป็นวันพฤหัสบดี
อืม
แล้วถ้าจะมีเวลาซ้อมก็คือวันศุกร์ถูกป่ะ
วันเดียว
เออแล้วจะต้องเล่นเลยวันเสาร์เพอเอิญวันเสาร์ดันเป็นคู่แรกอีกเจม
อืม อา
เที่ยงครึ่งไง
เที่ยงครึ่ง โอ้โห หนักหน่วงอยู่นะ หนักหน่วงอยู่
ใช่ไหมอันนี้คือหนึ่งปัญหานะที่ที่คล็อปกำลัง ปวดหัวคือมันต้องเช็ค
อืม
สภาพของนักเตะก่อนนี่ยังไม่รวมไปถึง ข่าวที่บอกว่าดาร์วินนูนเยสอะ
อืม
ถูกเปลี่ยนออกในช่วงพักครึ่งในเกมที่อุรุกวัย
ครับ
ไปแพ้เอกวาดอร์ หนึ่งสอง
อืม
แม้มาโซบิเอลซ่าจะให้ข่าวบอกว่าไม่ได้เจ็บอะไร
อืม
แต่สังเกตเห็นได้เลยว่าเขามีปัญหาที่กล้ามเนื้อคือเห็นตั้งแต่ก่อนลงเล่นแล้ว
ครับ
แล้วพอต้อง เพรสหนักๆเนี่ย
อืม
เหมือน นูนเยสจะวิ่งไม่ออกวิ่งไม่ไหวไอ้ตรงนี้มันก็ตีความว่าอาจจะมีอาการบาดเจ็บ
อืม อืมอืม
หรือเปล่าและถึงแม้มีหรือไม่มีถ้ากลับมาในสภาพแบบนี้ โอกาสที่คล็อปจะไม่ใช้งานนูนเยสมันมีสูงนะเพราะมันไม่ใช่เล่นแค่เกมนี้เกมเดียวนะ
ใช่ ครับ
ตลอดเดือนเนี่ยลิเวอร์พูลจะเล่นสุดสัปดาห์กลางสัปดาห์สุดสัปดาห์เพราะฉะนั้น
อืม เพราะบอลยุโรปมันมาแล้วด้วย
ถ้าใครไม่พร้อมก็ต้องนั่งไปก่อนถูกไหม
ครับ
ในตำแหน่งของนูนเยสอ่ะ มันมีคนอื่นเล่นแทนได้เจม
อืม อืมใช่ครับมีโชต้ามีอะไรพวกนี้กักโป
ก็คือ อ่ากาโป
อืม
ใช่ไหมอ่า แต่ทีเนี้ยอ่าสำหรับอีกสามคนเนี่ยอลิซงเบเกอร์เนี่ยไปซ้อมแล้วก็นั่งดูอย่างเดียวนะ
อืม ครับ
สองเกมไม่ได้เล่นเลย
ครับ
อืม
อืม
ซึ่งแฟนโดดีนิสก็ให้ให้เหตุผลบอกว่า ก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะสองคนเนี่ยเอเดซอนกับอลิซงเนี่ยถือว่าเป็นผู้รักษาประตูมือดีทั้งคู่ไงมันก็ต้องตัดสินใจแต่รอบเนี้ยฟีฟ่าเดย์รอบเนี้ยสองนัดเขาเลือกเอเดซอนไง
อืม อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอบหน้ามาดูกัน
อืม
ว่าใครจะได้ลงตรงนี้มันก็เลยทำให้
อืม
แฟนลิเวอร์พูลก็กังขาเหมือนกันเพราะฟอร์มของอลิซงเนี่ยตอนเนี้ย ดูดีมากนะ
ใช่
อ่าแต่บราซิลไม่ใช้แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอลิซงก็
ไม่ต้องเสี่ยงอาการบาดเจ็บ
อ่าไม่ได้ช้ำอะไรเงี้ย อีกสองคนก็คือดุยดีอาร์สกับแมคคาลิสเตอร์เนี่ยเล่นทั้งสองเกมนะ
อืม ครับ
แต่ไม่มีปัญหาบาดเจ็บ
อืม
ก็ก็สองคนเนี้ยน่าจะพร้อมไม่ต่างจากอลิซงทีนี้มันอยู่ที่ว่าคล็อปจะใช้งานหรือไม่ใช่ไหม
อืม
แต่ปัญหาที่ ต้องลุ้นเลยก็คือแนวรับนะเจม
อืม
เพราะเวอร์จิลฟานไดค์เนี่ยสรุปแล้วคือโดนแบนเพิ่มอีกหนึ่งนัด
ใช่ครับ
คือเกมได้เล่นไม่ได้แน่ๆ
ใช่
ถูกไหม
อืม
และยังต้องไปลุ้นว่า ตัวที่เจ็บถอนตัวทีมชาติอะ
อืม ครับ
เทรนอาโน
อ่า ยังไง
ซึ่ง จากข่าวล่าสุดอะโอกาสฟิตทันมีน้อยมาก อาจจะต้องรอถึงนัดหน้าที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับเวสต์แฮม
อืม อืม
อีบูโกนาเต้นะห้าสิบห้าสิบ
อืม
เพราะว่าเจ็บ
โคนาเต้นี่ไม่ได้ไปไหน
ก็ก็ไปไปฝรั่งเศสอะไปปั่นจักรยานเรียกความฟิตอยู่ที่นั่นอ่ะ
<laughs> อ่า อ่าแต่ก็ไม่ได้เล่น ไม่ได้อะไรไม่ได้ทำอะไรอืม
อ่าไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเพราะถอนตัวทีมชาติไง
ครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดสมมติอีบูก็ไม่ฟิตเนี่ย
อ่า
ฟานไดก็แบน
แบน อืม
เทรนก็เล่นไม่ได้
อืม
คอนเนอร์แบดลีย์ก็ยังเจ็บอยู่เนี่ย
อืม ครับ
กองหลังเนี่ยจะเหลือตัวที่พร้อมลงเล่นและเป็นตัวหลักอยู่สามคนเองนะ
ก็เจอมาติฟโจโกเมส
แล้วก็แอนดรูโรเบิร์ตสันไง
แอนดรู แอนดี้โรเบอร์สันใช่
เออมันจะขาดอีกคนหนึ่งไป
อืม
โอเคบางคนนับคอซาชิมีการ์ดแต่ว่าด้วยตำแหน่งไง
มันทับกับแอนดี้อะ
ใช่ไหมเออมันขาดเซนเตอร์ไปคนหนึ่งอ่ะเพราะถ้าเอาโจโกไปเล่นแบ็คขวาเนี่ยเซนเตอร์มันต้องเลือก
ครับ อืม
ซึ่งมีสามตัวเลือกตอนเนี้ย
อ่า
จาเรลคอนซ่า
ครับ
เด็กยี่สิบอ่ะแต่ก็ถอนตัวทีมชาติอังกฤษนะแต่ไม่ได้เจ็บมากวาตารุเอนโด
อืม ครับ
แล้วก็เซฟานบายเชียติด
อืม
ซึ่งกลับมาลงเล่นให้กับทีมชาติสเปนด้วยนะ
ใช่ครับ
ชุด ยูยี่
ชุดยู ยี่สิบเอ็ด
ใช่ไหม
ครับ
เล่นเป็นเซนเตอร์ด้วย
ชนะสกอต หนึ่งศูนย์ นะ
ใช่ทีเนี้ยมันก็อยู่ที่ว่าสภาพความฟิตของโกนาเต้ ถ้าถ้าฟิตมันก็ จัดลงพอดีเลยเจม
ครับ
โจโกเมสแบ็คขวาแบ็คซ้ายล็อบโบใช่ไหมคู่เซนเตอร์ก็อีบูกับมาติปแต่ถ้าก็ไม่ฟิตนะโอ้โห
อืม อืม ครับใช่
ลุ้นเลย
ก็
ว่าใครจะยืนเซนเตอร์คู่กับมาติปอ่ะ
อืม ก็น่าจะเป็นโจโกเมสนะ อืม
อ่ะแล้วใครเล่นแบ็คขวาล่ะ
เอนโดไงฮะ อ่า
อ๋อหรือเอาเอนโดเล่นเซนเตอร์ก็ได้มั้งเออก็ประมาณนี้นะหรือเอาบายเชติดเล่นเซนเตอร์เอาโจโกเมสเล่นเล่นแบ็คขวา
อ่า อืม ได้
ตรงกลางก็โซโบไซเนี่ยพร้อมอยู่แล้วไปเล่นทีมชาติมาสองเกมนะ
อืม ครับ
อุ่นเครื่องนัดหนึ่งแล้วก็ ยูโร
สองพันยี่สิบสี่รอบคัดเลือกหนึ่งนัด
ยี่สิบสี่รอบคัดเลือกหนึ่งนัดไม่มีปัญหาอะไรคือที่โจนไปเล่นให้อังกฤษชุดเล็กใช่ไหม
อืม ครับ
ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
ร้านคาเฟนแบกซ้อมอยู่กับทีม
อ่า ถอนตัว
ถอนตัวทีมชาติแต่ไม่ได้เจ็บนะต้องการที่จะซ้อมไง
ครับ อ่า ต้องการที่จะปรับตัว
อ่าเตียโก้อันกันดาร่าตามตามไทม์ไลน์
ครับ อืมควรจะกลับมาแล้ว
น่าจะ แต่ <laughs> ไม่รู้จะพร้อมหรือเปล่าใช่ไหม
ควรจะกลับมาแล้ว <chuckles>
แล้วก็แมคคาลิสเตอร์เนี่ยใช้ไม่ใช้เจมคิดว่าครอปจะใช้ไหมล่ะ
อืม
บินกลับมาไกลๆเนี่ย
ห้าสิบห้าสิบ นะ เพราะโดย
อืม
โดย เอ่อ ที่ผ่านมาเรามักจะเห็นนะ คล็อปไม่ค่อยใช้นักเตะที่เพิ่งกลับมา
ใช่ ใช่เพราะเขาเขาก็มองว่าการการที่ไปเล่นเกมทีมชาติซึ่งมัน
จากโปรแกรมทีมชาติ
มันหนักแล้วก็เครียดไง
อืม
มันมีผลต่อต่อจิตใจแล้วก็สภาพร่างกายแล้วคุณเดินทางไกลเนี่ย
อืม อืม
ต้องมาประเมินอีกทีหนึ่ง บางครั้งครอปให้พักเลยนะแล้วก็เดี๋ยวไปเล่นเกมต่อไปนะครับส่วนกองหน้าเนี่ยนูนเยสอ่ะน่าจะนั่งแหละ
อาครับ
ซาร่าไปเล่นทีมชาติมานัดหนึ่งไม่มีปัญหา
อืม
เล่นต่ออยู่แล้ว
ครับ
ก็กักโปกับโชต้าก็
อืม
ผ่านเกมทีมชาติมา
อา
ไม่มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากความพร้อมเนี่ยที่เสียวๆคือกองหลังนี่แหละ
อืม
ของลิเวอร์พูล นอกนั้นก็ประมาณนี้ส่วนวูฟเนี่ยเป็นทีมที่ก็ต้องบอกว่าน่าเห็นใจแทนแกรี่โอนิลไง
ครับ
เพราะว่าเขาเข้ามารับงานต่อจากจูเลนโลเปเตกี
อืม
ตัวผู้เล่นก็แทบไม่ได้เสริมอยู่แล้วแล้วก่อนตลาดปิดไม่กี่ชั่วโมงใช่ไหม
ใช่
ดันมาเสียมาทิอุสนูเนสไปอีก
ใช่
โดนแมนซิตี้ดูดไป
อืม
ซิตี้เนี่ยให้ทอมมี่ดอย มิดฟิลด์ดาวรุ่งเนี่ยสลับขั้วมามาเล่นในสัญญายืมตัวแต่มันไม่ใช่ตัวที่จะมาใช้งานเป็นหลักอยู่แล้วถูกป่ะ
ครับ อืมมาอยู่กับ วูฟ จะมาใช้งานได้ในทันทีอะนะอืม ครับ
ก็คงจะต้องใช้ทีมชุดเดิมอ่ะที่ล่าสุดไปแพ้
ครับ
พาเลตมา สองสาม อ่ะ
อา
เอาฟาบิโอซินวาเล่นหน้าเป้ามาดุสกุนย่าเล่นหน้าต่ำแล้วก็เปโดเนโตอาจจะโยกไปเล่นด้านซ้าย
อืม อืม
แล้วก็ทางขวาก็ซาลาเบียมิดฟิลด์คู่กลางก็ชูเอาโกเมสใช่ไหม กับไมโลเลมีน่าซึ่งซีซั่นเนี้ยวูฟผลงานโดยรวมไม่ค่อยดีนะเจมส์
ไม่ดี ไม่ดี
อืม
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องระวังก็คือว่าแกรี่โอนิลเนี่ยถือว่าเป็นตัวแสบไง
อา
ซีซั่นที่แล้วเนี่ย
ครับ
ที่ลิเวอร์พูลไปแพ้บอร์นมัธ
ก็เขานี่แหละครับ
กับโอนิลนี่แหละ <laughs> คนนำทีม
อืม
ใช่ไหมแล้วลิเวอร์พูลเล่นกับวูฟซีซั่นที่แล้วเนี่ยตอนนั้นก็เป็นจูเลน
อืม
โลเปเตกีใช่ไหม
โลเปเตกี ใช่
ก็ก็เหนื่อยนะโดยเฉพาะเกมเกมพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลแพ้นะแพ้ศูนย์สามเลยอ่ะที่ที่มูรินิวกล่าวอ่ะ
สูสูสี เกมสูสี อาแล้วก็ไปเอาคืนได้บอลถ้วย
ใช่ใช่แต่ทีเนี้ยสถานการณ์ในตอนเนี้ยลิเวอร์พูลก็ ก็ดูดีกว่าแหละด้วยด้วยองค์ประกอบทีมแต่มันมีปัญหาที่ที่แผงหลังไง
ครับ อืม ครับ
อ่ะแล้วเจมมองเกมนี้ยังไงกับสภาพที่เราไล่มาเนี่ยแล้ววูฟถ้าดูจากภาพรวมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม อืม ก็ค่อนข้างกดดันเหมือนกัน เพราะว่าแผงหลังไม่ใช่ชุดตัวจริงนะครับเพียงแต่ว่าอย่างน้อยๆยังพอเบาใจได้ว่า
อืม อืม
ก็ยังมีนักเตะที่มีศักยภาพพอที่จะเล่นในในแต่ละตำแหน่งที่ขาดไป
อืม อืม
อืมเพียงแต่ว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึงตรงที่ออกไปเป็นทีมเยือน
ใช่
อืม
อ่าแล้วก็อีกอีกจุดหนึ่งก็คือวูฟเนี่ย
อืม
ซีซั่นเนี้ยเขาก็เสียตัวหลัก
ครับ
ออกไปเยอะใช่ไหมแล้วก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการจบสกอร์
อืม อ่า
อยู่เหมือนกัน
อืมอืมอืมเนี่ยก็คืออาจจะพอจะเบาใจได้หน่อย
นะเออ
นะครับ แต่จังหวะทะลุทะลวงของมาตูสคุนย่าก็น่ากลัว
ใช่ใช่
อืมอืม
แล้วถ้าถ้าอีบูฟิตทันเนี่ยมันก็น่าจะเบาใจเลยแต่ถ้าฟิตไม่ทันก็ลุ้นเลยแล้วก็ลุ้นว่า
ใช่ อืมอืม
คล็อปจะจัดทีมอย่างไรแต่อย่างไรก็ตามเกมเนี้ยด้วยด้วยสภาพด้วยฟอร์มของวูฟนะ
ครับ
แล้วก็สี่นัดแรกของลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นเกมที่
อืม
ควรจะลุ้นถึงสามแต้มเจมมองไง
มีโอกาสลุ้นได้
อืม
คิดได้ถึงสามแต้ม
อืม
เพราะว่าบู๊ผลงานไม่ค่อยดี
อืม
นะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลเองก็นะ เกมยากๆ เกมที่ควรจะต้องทำได้ทำได้หมด คือที่ผ่านมายังไม่มีอะไรขัดตกบกพร่องเลย
อืม อืม
ถือว่าเป็นโบนัสด้วยซ้ำอย่างเกมกับนิวคาสเซิลผมมองว่าโมเมนตัมทีมกำลังดีนะ
ใช่ใช่ อืม
เกมรุกก็โอเค มีโอกาสนะครับ
ครับ
มีโอกาสที่จะบุกชนะได้
อืม ใช่ก็ก็มองดูแล้วเนี่ยมีลุ้นที่จะเก็บทั้งสามคะแนนเต็มและเราสองคนมองคล้ายๆกันนะครับว่า
อืม
แม้ว่าสภาพทีมของลิเวอร์พูลจะไม่สมบูรณ์เต็มร้อยเนี่ย
ครับ
แต่ก็น่าจะได้
ได้สามคะแนน
ทั้งสามแต้มเต็มกลับออกมาอ่า
ได้สามคะแนน คิดว่าอย่างนั้นครับ
ส่วนจะกลับออกมาแบบสบายๆหรือว่าสะบักสะบอมเนี่ย
อ่า
<laughs> เดี๋ยว
<laughs>
ตอนเย็นวันเสาร์ใช่ไหมหกโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งอ่ะมีคำตอบสองชั่วโมงนี้แหละ
ใช่ ครับ อ่า อ่าอ่า
จะเป็นสองชั่วโมงที่
ครับ
จะตื่นเต้นอีกหนึ่งนัดไหมสำหรับเด็กหงส์
ผมว่าน่าจะเข้มข้นนะ
เพียงคน
คือวูฟสู้แน่
อ่า
แล้วก็มันน่าจะทำให้เกมมันอึดอัดแหละ เพราะว่าเขาเองก็ต้องการที่จะเปลี่ยนโมเมนตัมของทีมเหมือนกัน
อ่า ครับอ่ะก็ไปลุ้นกันนะครับเกมนัดที่ห้าในพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้
ครับ
อ่าสามแต้มน่าจะได้นะ
คิดว่าแบบนั้นครับ
โอเคนะครับอ่ะก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับกับรายการสยามกีฬาเดลี่เป็นรายการใหม่เลยนะครับรายการข่าวกีฬาเข้มข้นอัปเดตผลฉับไววิเคราะห์เฉียบลึกทุกประเด็นโดยคนกีฬาตัวจริงทั้งตังกุยพี่โยธินต่อธีรพัฒน์พร้อมด้วยตัวแม่แห่งวงการอย่างพี่ชี่และกุ๊กกิ๊กรวมถึงทีมงานสยามกีฬาอีกมากมายอัดแน่นด้วยทัศนะจากผู้สื่อข่าวคอลัมนิสต์มือเก่าอินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำก็จะเป็นพี่ยอดทองพี่บิ๊กจ๊ะแจ็คกี้บอบูทีมงานจากอังกฤษทั้งลิตเติ้ลโจและไก่ป่ามีผมด้วยนะครับคุณฉุยมีตังกุยมีเจมลาลีก้า
<laughs> ครับ
มีคุณเฉียบแล้วก็พี่แบนท่าพระนะครับติดตามชมได้ทาง
ครับผม
Siamsport YouTube รวมถึง YouTube และ Facebook สยามกีฬากดติดตามเราไว้ไม่มีหลุดจากโลกกีฬาแน่นอนครับ
แล้วก็ข่าวดีสำหรับแข้งขาสั้นนะครับเตรียมเปิดสังเวียนระเบิดศึกแข้งขาสั้นนะครับซีซั่นที่สอง
อืม
J League ฟุตบอลลีกอาชีพแห่งประเทศญี่ปุ่นนะครับ มอบโอกาสครั้งสำคัญให้กับเยาวชนไทยอีกครั้งกับทัวร์นาเมนต์ J League Youth Challenge Thailand สองพันยี่สิบสาม ปลุกความกล้าไล่ล่าความฝันไปกับเจลีกนะครับการแข่งขันฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีนะครับชิงเงินรางวัลรวมกว่า ห้าแสน บาท พร้อมคว้าโอกาสไปเปิดประสบการณ์ที่ประเทศญี่ปุ่น เปิดรับสมัครแล้วครับวันนี้จนถึงวันที่ สิบแปด กันยายน รับจำนวนจำกัดเพียงแค่ สิบหก ทีมเท่านั้นนะครับ สแกน คิว อาร์ Code สมัครได้บนหน้าจอของท่านตอนนี้เลยนะครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางของ Siamsport หรือโทร ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ต่อ แปด แปด เจ็ด ศูนย์ ครับ
ครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ในมือผมนี่คือโปสเตอร์โปรแกรม
ครับ
นะครับ อันนี้คือลาลิกาสเปนจริงๆ ยังมีพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับอ่าก็สามารถหาซื้อกันได้เป็นโปรแกรมทั้งฤดูกาลเลยนะครับอ่าสามารถที่จะนำไปติด
ใช่ครับ ครับผม
บนฝาบ้านได้เพื่อที่จะเดินไปดูเลยว่าสัปดาห์นี้มีฟุตบอลคู่ไหนที่น่าสนใจ
อ่า ครับ นี่
ส่วนรายละเอียดที่เข้มกว่านั้นก็คือนู่นเลย
นี่ครับ เรื่องของข้อมูลทีม เรื่องของ อ่า การซื้อตัว การขายตัวนะครับ
อืม อืม
นักเตะแต่ละคนประวัติเป็นยังไงยังไง อยู่ในนี้หมดแล้วครับ
ครับอ่า
แต่แต่ละทีมในลาลีกาทั้ง ยี่สิบ ทีมเลยครับ
ใช่ อันนี้คือ
ไกด์บุ๊กนะครับอืม
guidebook นะครับ ก็มีให้ ครบทุกลีกเลยอ่ะห้าลีกหลักของยุโรปนะลองลองไปหาซื้อกันได้นะครับอ่าถ้าตามแผงไม่มีก็สั่งออนไลน์ก็ได้
ครับ อ่า ใช่ครับ สั่งออนไลน์เดี๋ยวนี้สั่งออนไลน์ง่ายมากครับ แค่ add ไลน์ Siamsport นะ แล้วก็พิมพ์เข้ามานะครับ
ใช่ ใช่
ทีมงานเราตอบแชทไวมาก
อ่ะสั่งเข้ามาเลยนะครับอ่ะ
ครับ
แล้วก็สำหรับ รายการวันนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับ รถยนต์ Suzuki You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ สัมผัสรถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ขอบคุณธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงตลอดเวลาเพื่อรู้เท่าทันเคสกลโกงต่างๆและวิธีป้องกันตัวเองเช่นกู้เงินจากนายหน้าเถื่อนไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้คลิกลิงก์แปลก เสียเงินหมดบัญชีขายบัญชีม้ามีความผิดมีโทษตามกฎหมาย romance scam หลอกให้รักแล้วลวงเงินสินค้าถูกเวอร์เกินจริงไม่ได้ของแถมเสียเงินทาง KBank นะครับได้รวบรวมไว้ด้วยสารานุโกงอัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียดหรือแจ้งเหตุภัยจากมิจฉาชีพได้ที่ ไลน์ Official KBank Live หรือโทรศัพท์ไปที่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด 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 แปด
ขอบคุณรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Horizon สามร้อย รถจักรยานยนต์พรีเมียมออโตเมติกรุ่นแรกจาก Alpha Volantis Horizon สามร้อย โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่อยู่ในมิติตัวรถขนาดคล่องตัว ด้วยน้ำหนักตัวรถเพียง หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลกรัม ทำให้ขับขี่เคลื่อนตัวง่ายขึ้น ควบคุมน้ำหนักรถสบายขึ้น และใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น แต่ยังคงความสนุกในการขับขี่ตามแบบฉบับเครื่องยนต์ สามร้อย ซีซี Horizon สามร้อย ยกระดับที่สุดแห่งความหรูหรา ดีไซน์ระดับพรีเมียมกับชุดตกแต่งโครเมียมรอบคัน สอดรับกับท้ายรถรูปทรงเพียวลมพร้อม Air Intake เพื่อระบายความร้อนใต้เบาะออกทางด้านข้างด้วย side vent สะท้อนความโดดเด่นยิ่งขึ้นกับระบบไฟส่องสว่าง Full แอล อี ดี พร้อมไฟหน้า Daytime Running Light และชุดไฟเลี้ยวรวมกันในชิ้นเดียว ส่วนมาตรวัดความเร็วเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ ปรับความสว่างโดยอัตโนมัติ ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์ให้ขับขี่สบายยิ่งขึ้นด้วยที่พักเท้าขนาดใหญ่พร้อมองศา ความเอียงที่ได้รับการออกแบบให้รองรับทุกสรีรศาสตร์ของผู้ขับขี่ นอกจากนี้ยังมีที่ชาร์จไฟสำรองอเนกประสงค์ ยู เอส บี สอง ช่อง มีช่องเก็บของด้านหน้าล็อกกุญแจได้ รวมถึงช่องเก็บของที่ง่ายต่อการใช้งาน Horizon สามร้อย มีทั้งหมด สาม สีได้แก่สีน้ำเงิน Alpha Blue สีเทา Hazy Sky Grey และสีดำ Deep Space Black ราคาจำหน่าย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สำหรับผู้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด หก ห้า Facebook Alpha Volantis เว็บไซต์ alpha volantis dot com YouTube Alpha Volantis
และวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ เราสองคนและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ